ก็เป็นเส้นทางที่ออกจากกรุงเทพนะครับไปทางภาคใต้สามารถไปเล่นน้ำทะเลไปเที่ยวกันได้นะครับ ทางพัทยานี่ก็น่าจะบางกะดีแสมดำนะครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 นะครับ 10:30 นะครับมาดูบรรยากาศถนนพระราม2กันนะครับ ผมไปยูเทิร์นมานะครับจาก ใกล้ๆแยกบางปะแก้วนะ วันนี้จะรีวิวถนนพระราม2ฝั่งขาออกนะครับจาก เขตจอมทองนะ บางมดนะครับไป ทางแสมดำนะ ตรงนี้เขาลาดยางใหม่นะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์นะ มาอัปเดตนะครับให้พี่น้องดู หลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับ ถนนพระรามที่2การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ จากตรงนี้นะครับตีนทางด่วนนะ ด่านดาวคะนองนะครับถนนพระราม2ใต้สะพานนะครับสะพานที่ไปขึ้น ทางด่วนมาจากด่านดาวคะนองนะ แล้วก็ดูกันไปนะครับไปถึง วงแหวนแล้วก็บางกะดีแสมดำนะครับ บรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ ว่ามีแต่ละจุดนะครับที่เขา สร้างกันนะครับไปถึงไหนแล้วนะ วันนี้จะพาพี่น้องเลาะดูนะครับ ตรงนี้ก็เหลือตรงทางขึ้นนะ ทางขึ้นทางลงนะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ด้านล่างนี่เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่ด้านบน วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ เมื่อวานนี่ น่าจะมีฝนตกหลายที่นะมืดครึ้มไปหมดเลยเมื่อวานนี้ ฟ้าร้องแต่เช้าเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของฟ้าหลังฝนนะครับ ท้องฟ้าสดใสเลย ก็อยู่ในเขตจอมทองนะครับแถว บางมดนะนี่จุดนี้ก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ ใส่คานใส่ อะไรยังไม่เสร็จนะ เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นทางลง ถนนลาดยางใหม่นะครับ บางจุดนะบางจุดเขาก็ไม่ได้ลาดใหม่ ขับกันแบบนิ่มๆเลยนะ ปีนี้ปี68นะครับ ตอนนี้ก็ปลายเดือนเมษาแล้วนะครับ อีกเดือน2เดือนนี้ก็ครึ่งปีแล้วนะ เมษาพฤษภามิถุนานี่ก็ครึ่งปีแล้วนะครับ ไวมากนะแต่ละปีเนี่ย ผ่านไปเร็วมากนะครับ จุดนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับนี่ ทางขึ้นทางลงนะครับนี่ ตรงนี้ก็อยู่แถวท่าข้ามนะ เขตบางขุนเทียนนะครับท่าข้าม รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันอาทิตย์วันนี้ คนน่าจะยังกลับมาจากต่างจังหวัดไม่หมดนะ วันนี้ก็น่าจะเดินทางกันเยอะนะครับเดินทางเข้ากรุงเทพนะ วันอาทิตย์นะครับสำหรับผู้ที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ปีนี้ผมไม่ได้ไปนะครับ พักผ่อนอยู่กรุงเทพ ใครที่จะไปหัวกระบือนะครับออกซ้ายนะครับทางขนาน ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะ โอ้ท้องฟ้าสดใสขึ้นเลย นี่ครับตรงนี้ก็ลาดยางให้ใหม่นะ ลาดยางใหม่ตีเส้นใหม่นะครับ แถว หัวกระบือนะแยกหัวกระบือนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้เร็วเหมือนกันนะ ก็ถ่ายให้ดูกันเป็นประจำนะครับสำหรับถนนพระราม2สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบบรรยากาศถนนหนทางนะครับ อัปเดตการก่อสร้างให้ได้ดูกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น สะพาน เป็นที่กลับรถแล้วก็เป็นทางขึ้นทางลง ทางด่วนนะครับ จุดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับโลตัสพระราม2นะ ข้างหน้าก็จะออกทางขนานนะครับสำหรับผู้ที่จะไป กาญจนาภิเษกนะครับ ออกทางคู่ขนานไป ออกทางขนานแล้วก็ไปกาญจนาภิเษกไปสแกงามนะ บางแคพระประแดงนะครับ บางแคนี่ก็ต่อไปถึง บางใหญ่บางบัวทองบางปะอินนะครับ สมุทรสาครนี่ก็ตรงไป ก็เป็นเส้นทางที่ออกจากกรุงเทพนะครับไปทางภาคใต้นะ ถนนพระราม2นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ ต่างระดับ ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ด้านล่าง แล้วก็มาที่ฝั่งบางกะดีนะ ผู้ที่จะออกไปบางกะดีแสมดำนะครับก็ออกทางคู่ขนานไป ชิดซ้ายไปเลยนะครับออกทางขนาน อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเริ่มกลับมาทำงานกันหรือยังนะ บางจุดก็เข้ามาทำกันแล้วนะครับทำกลางคืนนะ กลางวันก็รถก็วิ่งไปปกตินะครับ แถวบางกะดีนะ ถนนพระราม2ขาออกนะครับวันนี้ มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกัน รถไม่เยอะนะครับขับสบายวันอาทิตย์นะ อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับก็ยังสามารถไปเล่นน้ำทะเลไปเที่ยวกันได้นะครับ ทางพัทยานี่ก็น่าจะยังเล่นกันอยู่นะ นี่ครับ ตรงนี้ยังไม่เข้ามาทำงานนะครับรถจอดเต็มเลย รถเครนรถแมคโครนะครับ จาก บางมดนะครับจอมทองถนนพระราม2นะครับจุดที่ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับก็มาถึงตรงนี้นะ บางกะดีแสมดำนะครับ ก็จะจบแค่นี้นะครับสำหรับ จุดที่ ถ่ายให้ดูนะครับที่ยังก่อสร้างกันไม่เสร็จนะ